เฮ้ยมันวิ่งมาหาแกอีกแล้วอะสองรอบแล้วพี่
นะประมาณเดียวประมาณเดียว ประมาณเดียว
โอ้ย โอ้น่ารักอะ ถ้าเลี้ยงดีๆน่าจะขนแน่นเลยน่ะ
อ๋อ
แก้ไขอีกทีนึง
คือเขาหลุดไปเมื่อเช้านี้เหรอคะ
คือเขาตัดไหมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วจ้ะแต่ผู้ช่วยเขาก็ปล่อยมาเล่น ปล่อยให้เดินแล้วก็อาจจะมาประมาทเห็นว่า น้องเขามีแค่3ขาเนี่ยก็เลยเผลอทำน้องเขาหลุดออกไปเดี๋ยวขอสัก 3-4 วันเนาะถ้าไม่เจอเนี่ยอาจจะคุยกันว่าอาจจะรับผิดชอบได้ส่วนไหนบ้างตรงนั้นนะครับแต่ว่ายังไงขอเวลาให้ทางร้านหานิดนึง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับได้ครับ
นี่
เกิดอะไรขึ้นอะไรพี่เกิดอะไรขึ้น
หมอโทรมาหมอที่แกเอาแมวไปผ่าตัดอะที่แกจ่ายไปแล้วหมดแล้วอะ
ถือเอกสาร
คนในร้านเขาเอาแมวมาเล่นแล้วหลุด ออกไปจากนอกร้านตอนนี้หาไม่เจอแล้วหลุดไปหลังร้านถอดไหมตัดไหมเรียบร้อยตัดขาไม่มีไข่ทุกอย่างแล้วแต่ว่าแมวไม่อยู่แล้วทุกคน เขาบอกเมื่อเช้านี้ตกใจทำทุกอย่างแล้วน้องก็กลายเป็นแมวจรเหมือนเดิมอะ หมอบอกขอเวลา4 วันแล้วเขาเลยถามว่าอ้าวแล้วไม่อยู่ดีเอาแมวมาเล่นนะคะเขาบอกว่าพอดีน้องที่ร้านอ่ะเขาคิดว่าน้องมีแค่3 ขาก็เลยไม่ได้ระวังอะไรคิดว่าน้องไม่น่ากระโดดไปไหนได้แต่มันมี3 ขาว่าแต่ต้นจนมันแข็งแกร่งแล้วอ่ะทุกคน
คือมันไม่ใช่แบบเพิ่งโดนตัดไง
ใช
คือมันแบ่บแขนมันใช้ไม่ได้มันมีสามขาเนี่ยมันเป็นปีอ่ะมันเก่งมากเลยทุกคน
มันเป็นปี
มันไม่ได้ใช้แขนเลย แต่น่าจะตามหาไม่ยากนะถ้าเกิดเขาลงแบบประกาศแถวนั้นอ่ะเพราะว่า ไม่ได้มีทุกตัวหรอกที่จะมีแค่สามขามันพิการอยู่ตัวหนึ่ง
เพิ่งเคยเจอกับตัวครั้งแรกเห็นตามคลินิกชอบประกาศแมวหลุดแมวหลุด
แต่เห็นคลินิกประกาศบ่อยคือแมวมันไม่ค่อยเหมือนหมานะคน ถ้ามันมีโอกาสมันพุ่งออกมาเลย
ไม่ว่ามันจะมีกี่ขาก็ตาม
ใช่เพราะอย่างของเราที่บ้านอะทุกห้องคือเราต้องบอกทุกคนว่าเปิดแล้วปิดตลอด
ใช่เป็นกฎซีเรียสมากนะคะของบริษัทเราคือการเปิดประตูห้องเราต้องปิดตลอดเพราะว่าแมวหายได้เราจะไม่เกิดขึ้น
ใช่ไหม ใช่เพราะว่า มันพุ่งออกไปเลยแบบบางทีเราไม่รู้ตัวเลยทุกคนว่ามันพุ่งแบบบางทีผมแค่เดินมาข้างนอกผมงงเลยเอสเมอร์มันอยู่ตรงนี้แล้วอะคือเราไม่รู้จริงๆนะแมวมันเก่งอะ
ตอนนี้เขาบอกขอเวลา 3-4 วันตามหาก่อนถ้าหาไม่ได้แล้วเดี๋ยวมาคุยกันว่าจะเอายังไงดี เครียดเลยทุกคน
แต่เรายังมีหวังผมว่านะมันทำหาได้อยู่อะ รอดูก่อนรอดูก่อน
หวังมันจะไม่โดนรถชนที่ไหนนะทุกคน ผมกลัวมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันน้องเป็นแมวแบบว่าอยู่ที่รีสอร์ทอะทุกคนมันเป็นแมวทะเลอะ
ไม่มีรถอ่ะ
แล้วมันอยู่ในป่ามันคือจะไปถึงถนนอะประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะไปเจอถนนใหญ่อะ
ก็ยังไงเดี๋ยวเขามาอัปเดตนะทุกคน
ช็อกเลยกำลังถ่ายคลิป อีกคลิปหนึ่งอยู่นี่ มันต้องคนรู้ว่าช็อกกว่าอีกมาเจอกูในสภาพนี้นี่
น้องแมวตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอนะครับ แต่ว่ามีชาวบ้านข้างหลังเนี่ยเขาแจ้งแล้วเขาเห็นมีแมวสามขามากินอาหารบ้างแต่ว่าพอกิน
อ๋อ
เข้าไปในป่าหาเนี่ยเขายังหาต่อนะครับ แล้วก็อย่างที่หมอแจ้งกับน้องผู้หญิงไปตรงเนี้ยเพราะว่ามันมีความผิดพลาดส่วนบุคคลของพนักงานช่วยได้คือเดี๋ยวหนึ่งหมอช่วยค่ารักษาทั้งหมดตอนนี้ให้ค่าทันกับน้องที่เขาทำความผิดเอาไว้นะครับอนาคตถ้าเกิดว่าหลังจากนี้หาไม่เจอเนี่ยก็อาจจะต้องให้ออกจากงานอันนี้หมอเสนอสองอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมอะไรก็น้องอาจจะเสนอขึ้นมาได้ตรงนั้นแต่ว่าตรงนี้นะเบื้องต้นอาจจะต้องวางแนวทางนี้ไปก่อน
ครับ อืม
ได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าอยากฝาก ตามหาสุดๆก่อนนะครับคุณหมอคือผม
ได้ตอนนี้เป็นจาก
เป็นห่วงน้อง ใช่แล้วก็น้องพนักงาน
สถานที่
ไม่ต้องไล่เขาออกก็ได้ครับผมว่ามันก็เข้าใจแหละมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรครับไม่อยากให้เขาตกงานด้วยให้ไม่เป็นไรครับอันนี้แต่ฝากช่วยกันหาหน่อยแล้วกัน
แต่ว่าครับได้แต่ว่าแผลเนี่ยก็คือหายดีแล้ว นะครับเดี๋ยวสักพรุ่งนี้นะครับพวกรายการรายรับรายจ่ายไงเดี๋ยวให้น้องเขาติดต่อทางไลน์ไปแล้วเดี๋ยวหมอช่วยนะตรงนั้นในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับผม ครับแต่ว่าจริงๆค่าใช้จ่ายไม่เป็นไรครับหมอผมจ่ายเองเพราะผมอยากช่วยน้องอยู่แล้วอะครับอืม
จริงๆหมอก็รู้สึกสบายใจถ้าไม่ได้ช่วยส่วนตัวหมอขอช่วยตรงนี้แล้วกันขอช่วยค่าใช้จ่ายแล้วกันนะครับเพื่อความสบายใจของทางร้านด้วยเนาะตรงนั้น
ได้ครับได้
โอเคก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวยังไงเดี๋ยวหมอขอโทรแจ้งครับแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเขาติดต่อทางไลน์เนาะเรื่องครับ
ได้ครับผม
ได้โอเคครับได้ครับตรงนี้เดี๋ยวหมอโทรครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
เครียดเลย
แต่ก็อย่างน้อยก็ดีก็รู้ว่าคนชาวบ้านยังเห็นอยู่อะเพราะไม่ได้โดนรถชนหรืออะไรหรอก
เออแต่น้องเข้าไปในป่าน้องเป็นแมวเกาะไปอยู่ป่ามันจะรอดไหมเนี่ยขาก็มีอยู่3ขาเอง
แต่ก็ ไม่รู้เลย แต่คิดว่าเรื่องเอาตัวรอด ไอ้ T-Rex มันได้อยู่เพราะมันก็อยู่อย่างนั้นมันเป็นปีแล้วนะแต่ก็ใจธรรมชาติแมวก็อย่าง หมอพอมันหายไปมัน ก็ไม่รู้ตอนนี้คือไม่รู้คนเอาไปเลี้ยงแล้วหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันก็ต้องไปถ้ามันหลุดไปครั้งหนึ่งมันก็คงไปเลยแหละแต่ว่าจะลองดูไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องขึ้นไปหาเองที่นู่นหาวันไป ไม่รู้ทันเปล่า
โอเคค่ะทุกคนมาอัปเดตอาการน้อง T-Rex นะคะ โอเคทุกคนมาอัปเดตอาการ มันแกล้งเขาอะ
แกล้งอะไรอ่ะ
ทุกคนเมื่อกี้มันเปิดที่บันไดไปแล้วแล้วเราก็แกล้งเขาให้เขาไม่แปรงฟันดูดิ
ไม่มันเหม็นจริงรอบนี้โอเคทุกคนก็คือหลังจากล่าสุดที่คุณหมอโทรมาเล่าเนาะจริงๆตอนนี้ผ่านไป5วันแล้วล่าสุดคุณหมอ ทับก็บอกแล้วว่า
หาไม่เจอครับ
หาไม่เจอจริงๆ
3-4 วันแล้วทุกคนหลังจากวันนั้น
นี่วันที่5
เขาบอกว่าข่าวล่าสุดเลยนะทุกคนที่เขาได้รับรู้มานะก็คือน้องเข้าป่าไปแล้ว
หลังจากประกาศบอกว่าชาวบ้านบอกเห็นมีแมว3ขา
สีเทา
มากินข้าวที่หน้าบ้านเขาแล้วก็ วิ่งหนีเข้าป่าสรุปก็คือว่าตอนนี้น้องทีเร็กหายนะครับก็คือเข้าสู่ธรรมชาติก็กลายเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ของน้อง
จริงจากแมวเกาะไปเป็นแมวป่ามันจะรอดไหมเนี่ยทุกคนแต่คิดว่า skill การเอาตัวรอดน้องต้องมีระดับหนึ่งเพราะน้องอยู่มาแบบ1 ปีแล้วอะที่
ใช่ใช่ที่เป็นแผล
โดนทิ้งมา
ใช่แล้วเป็นแผลมาตลอดเลือดไหลทุกวันแถมขาก็ใช้ได้แค่3ง่ายๆคือน้องเขาเป็นแมวที่สามารถใช้3ขาได้เก่งคือคล่องได้เหมือนแมวปกติแต่ว่าก็อย่างว่าฮะคน
ใครจะไปคิดเนาะ ว่าอยู่ดีๆมันจะหายไปอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณหมอทางคลินิกแบบเขาแบบพยายามที่สุดแล้วทุกคนแล้วก็เขาก็ขอโทษมาแบบเขาขอโทษแบบจริงๆแล้วก็
พยายามสุดแล้ว ใช่ใช่เขารู้สึกผิดมากๆนะ
เขา รู้สึกผิดมากเลยแล้วก็เขาบอกหาไม่เจอเขาลองถามไปอีกรอบนึงแล้วเขาบอกไม่เจอเลย
ใช่เข้าใจแหละเขาก็ต้องทำสุดความสามารถแล้วอ่ะ เขาไม่มีใครอยากให้แมวใครหายอยู่แล้วทุกคนใช่ไหม
เพราะว่า ใช่ แล้วคุณหมอทางคลินิกนะคะก็ขอแบบแสดงความรับผิดชอบเนาะโดยการให้ทางเราไม่ต้องจ่ายตังค์เลยเพราะเขาบอกเขารู้สึกผิดมากจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะใช่
เขาก็รู้สึกผิดแหละ ก็คุณหมอที่นี่คือใจดีมากนะฮะจริงๆตั้งแต่คุยรู้สึกว่าเฮ้ยผมรู้สึกว่าเขาเก่ง แล้วเขาเก่งจริงนะเพราะว่าเขาทำแผลส่งรูปให้ดูอย่างที่คนดูใน EP 1แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยทุกอย่างมันดีราบรื่นหมดเลยส่วนน้องคนนั้นที่ทำแมวหลุดผมไม่โกรธนะ ผมไม่โกรธจริงๆแล้วผมบอกคุณหมอว่าเฮ้ยไม่ต้องไปทันบนเลยไม่เป็นไรมันก็อุบัติเหตุแหละมันเป็นเรื่องสุดวิสัยไม่มีใครคิดว่าอยู่ดีมันจะพุ่งออกไปพอดีตอนที่แบบประตูเปิดอะไรเงี้ยใช่ป่ะล่ะก็ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะทุกคนว่า
ใช่
T-Rex เนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเกิดใครเจอก็ทักมาได้เนาะ ทักมาได้
แต่มันน่ารักหน้าตามันน่ารักมากทุกคนเขาคิดว่าต้องมีคนเอ็นดูมันมั่งแหละอาจจะมีคนเอ็นดูแล้วรับมันไปเลี้ยงแทนเราก็ได้ใครจะรู้
ก็ถ้าเกิดมีคนรับไปเลี้ยงและดูแลเขาดีผมก็ดีใจด้วยดีใจนะถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ผมแค่ห่วงแค่ว่ากลัวน้องเขาจะ
อยู่ในป่า
กลายเป็นแมวเร่ร่อนอ่ะคือ
ต่อไปอะไรเงี้ยเนาะ
ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะแต่ก็โชคดีนะที่เราแบบว่าทำแผลอะไรเรียบร้อยไม่งั้นก็จะ ใช่ไหม
จริงไม่งั้นมันคงเลือดออกตลอดเวลาที่เดินแล้วแบบเปื้อนไปหมดเลยอะทุกคนบอกอะไรเงี้ยอย่างน้อยอย่างหนึ่งที่เขากับทารู้สึกก็คืออย่างน้อยมันก็ได้ออกไปใช้ชีวิตที่ไหนไม่รู้แหละไม่รู้จริงๆแต่ว่ามันไม่ต้องเลือดออกตลอดเวลาไม่ต้องเจ็บทุกวินาทีแล้ว
ใช่ไม่ต้องทรมานอ่ะ
เรื่องราวมันแต่ละมื้อแต่ละเดย์จริงๆนะทุกคนคือ
ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าหรือเราจะไปตามหาน้องดี
จริง ฮะทัชชี่เข้าป่า
ใช่ใช่น่าจะอยากจะไปอยู่
ทันรู้ไหมเขาเคยไปอ่านมาอันนี้เขาไม่รู้ว่าจริงหรือไม่น้องทุกคนแต่ว่าเขาอะสงสัย
แต่
ว่าทำไมเขากระทัดอะถึงแบบบังเอิญไปสตูลบ่อย
เออจริง
มากแบบขับผ่านแล้วก็ไปต้องไปพักโรงแรมเดิมหรือว่าอะไรเงี้ยแบบ
แบบบังเอิญอ่ะ
บังเอิญมากโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะไปสตูลเลยแต่หลายๆครั้งมันแบบเราไม่รู้ว่านี่คือสตูลด้วยซ้ำเราแค่เลือกจุดสถานที่เที่ยว
ใช่ ใช่ ทุกคนเชื่อไหมเราไปสตูลเนี่ยน่าจะประมาณ3รอบละ
สี่แล้วพี่
4ใช่ไหม4รอบโดยที่เราไม่รู้ว่าเราเคยไปสตูลมาก่อน
ใช่แล้วเราก็พักโรงแรมเดิมโดยที่เราไม่รู้ว่าเราเคยพักโรงแรมนี้มาก่อน
ใช่ โรงแรมเดิมห้องเดิมร้านอาหารเดิมเราก็แบบเพิ่งมาเอะใจเฮ้ยทำไมมันคุ้นๆเหมือนเคยมาเอ้าเราเคยมานี่หว่าเป็นแบบนี้บ่อยนี่คือรอบที่4แล้วคือมันบังเอิญจริงๆนะคือเราไม่ได้วางแผนว่าจะไปเที่ยวสตูลไงแต่ว่าเราไป เราไปถ่ายคลิปที่อื่นใช่ไหมแต่บังเอิญมันต้องแบบต้องมาตรงสตูล
ต้องมาพักอะไรสักอย่างเงี้ย
4ครั้ง
ครั้งล่าสุดที่ไปเขาก็เลยสังเกตว่าเอ้ยมันคืออำเภอเมืองอะไรทำไมเขามาบ่อยขนาดนี้อ๋อมันชื่อเมืองว่าละงูปะ
ละงู
ละงูเขาก็เลยไป search ค่ะว่าทำไมถึงเป็นเกี่ยวกับงูทำไมถึงมีคำว่างูอยู่ในชื่อตรงนั้นนะเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะเคยมีตำนานงูยักษ์ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะก็คืออันนี้ไปอ่านมาเขาบอกเหมือนอารมณ์แบบว่าเมื่อก่อนอ่ะมีตำนานงูยักษ์มาก่อนคือจะมีงูยักษ์ตัวนึงอยู่ตรงแม่น้ำแถบนั้นอาจจะมีงูเยอะอำเภอเนี้ยก็เลยแบบชื่อว่าละงูอะไรเงี้ยเป็นตำนานของงู
คนเหมือนละทิ้งอะละงูออกไปเงี้ย
แล้วพอเขาได้มีการทำพิธีอะไรไม่รู้งูก็เลยออกไปก็เลยชื่อละงูเหมือนที่ทัศน์บอกเมื่อกี้เลยไม่รู้ว่าในป่าที่ตอนที่เรากำลังไปหามันจะไม่มีงูใช่ไหมอันนี้แค่ไม่รู้อ่ะ
อ๋อว่ะ
ผมก็กลัว
ผมยังอยากลองตามหาน้องนะเผื่อ ถ้าโชคชะตามันมีจริง ก็อาจจะได้เจอ T-Rex อีกรอบ
อ่ะเราก็ไปสตูลอีกรอบ อีกแล้วถ้าโชคชะตามีจริงเขาว่าทีเล็กกับทัศน์จะได้เจอกันอีกรอบหนึ่ง
ต้องได้เจอแหละ
มันไม่ใช่ป่าที่เราไปแบบเดินเที่ยวที่เขาไปเดินเขาดับบี้อันนี้มันป่าแบบป่าจริงๆที่แบบเขาไม่ได้เดินกันเลยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะมันคงไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่เราแบบปกติเราไปเดินขึ้นเขากันอะอันนี้มันป่าแบบธรรมชาติของแท้
ก็ลองเข้าเผื่อเจอ T-Rex ไงแต่ถ้าใครเจอหรือมีเบาะแสก็ พิมพ์มาบอกได้นะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามน้อง T-Rex กันมาตลอดนะฮะแต่ว่ามันยังไม่จบเราจะทำสุดความสามารถของเราก่อนจนกว่าเราจะรู้
ลุยสตูลกัน ไปตามหาแมวสามขาสีเทากันทุกคนต้องเราจากงู
รอดูไงทุกคน น้องทำได้
เราสลับ character ไปไหนพี่
ใช่ว่ากันแหละ นะครับทุกคนขอบคุณที่รับชมครับ
โอปป้า and อาจุมะ
มีเช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก โอปป้า and อาจุมามีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ แอนอาจุมม่ามีมอบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะบริษัทของเราเปิดรับสมัคร Creative and Prop เพิ่ม 2 ตำแหน่งขอคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆ
เป็นคนที่ชอบคิดและชอบลุย
เข้าใจสายงานอินฟลูเอนเซอร์
เงินเดือนอยากได้เท่าไหร่เขียนบอกมาได้เลยที่ ajummajobs@gmail.com จ่ายได้ไม่อั้นครับขอคนที่เคยทำงานมาแล้วเท่านั้น
แล้วมาลุยไปด้วยกันนะคะ